สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้เราจะมาเรียนบทอาขยานเรื่องความดีความชั่วค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ฝึกอ่านบทอาขยานพร้อมกันนะคะ ความดีความชั่ว ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้นความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย จากบทประพันธ์บทนี้ผู้ประพันธ์ต้องการสอนให้ทราบว่าการทำความดีก็จะได้ผลดี แต่ถ้าทำชั่วก็จะได้ผลชั่วนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาท่องเป็นรูปแบบของบทอาขยานกันนะคะ นักเรียนฝึกไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
การอ่านทำนองเสนาะ ความดีความชั่ว หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภา ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไรได้ผล อย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลง จงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วสาย อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย
เป็นไงคะ อ่านจบกันไปแล้วทำนองเสนาะมีความไพเราะมากนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาในหน้า 125 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน และตอนนี้ก็ใกล้จะสอบแล้ว คุณครูอยากจะให้นักเรียนคัดลายมือตั้งหน้าที่เหลือจนถึงหน้าสุดท้ายเลยนะคะ และกำหนดส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ นักเรียนลงในอัลบั้มคัดไทยนะคะ และสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ